ไม่ต้องไปล้มลุกคลุกคลานเอาเอง กังวลเรื่องปัญหาที่จะเกิดก็มาหาโค้ชโจจากผู้ที่มีประสบการณ์ทำอสังหาประเภทเนี่ยมาหลายปี มันก็เป็นทางลัดที่รวดเร็ว แล้วก็ถูกต้องไม่ต้องไปเสียเวลาครับ สวัสดีครับ ผมฟิล์มนะครับ อายุ สามสิบเอ็ด ปี ปัจจุบันช่วยคุณพ่อบริหารธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ เป็นพวกคอนโดตามกรุงเทพตามจุดใหญ่ๆ ตามรถไฟฟ้านะครับ ศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจเนี่ยมาประมาณเกือบ สิบ ปีแล้ว ทีเนี้ยรู้สึกว่าผลตอบแทนเนี่ยมันค่อนข้างจะช้ามาก ยิวได้ สาม ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากเราทำมารู้สึกว่ารายได้มันค่อนข้างน้อยถ้าเทียบกับเงินที่ลงทุนที่ค่อนข้างสูง โดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ใช้บริการเที่ยวพักพูลวิลล่าเป็นประจำอยู่แล้ว แล้วเราก็มองว่าค่าเช่าเดือนละหมื่นเนี่ยถ้าเทียบกับคอนโดในราคาต้นทุนที่เท่ากันเนี่ยคอนโดเนี่ยใช้เวลาเดือนหนึ่งเพื่อจะได้ค่าเช่าของพูลวิลล่าเพียงแค่หนึ่งวัน เพราะฉะนั้นผมมองว่าในการลงทุนพูลวิลล่าเนี่ยมันตอบโจทย์ในหลาย ๆ อย่างมากกว่า แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความน่าสนุกน่าดึงดูด แล้วก็เป็นธุรกิจที่ให้ผลตอบแทนค่อนข้างเยอะถ้าบริหารจัดการได้ดีและเข้าใจมัน ก็เลยสนใจจากที่เป็นผู้ใช้บริการอยากจะเป็นผู้ให้บริการดูบ้าง ได้เรียนรู้เทคนิคต่างๆ ที่เรากังวลแล้วก็กลัวแล้วก็ไม่รู้จากโค้ชโจว่าต้องแก้ไขสถานการณ์นี้ยังไง ต้องรับมือยังไง ปัญหาที่จะเกิดเกิดอะไรขึ้นบ้างโครงสร้างธุรกิจเนี่ยมีแบบไหนปัญหาคืออะไรเขาได้แนะนำไว้แล้วในคอร์สนี้นะครับ ผมสนใจเกี่ยวกับพูลวิลล่าก็เลยทำการ search ใน Facebook เนี่ยเฮ้ยว่ามีมีใครที่เขาแบบเปิดสอนในในธุรกิจประเภทนี้ไหมก็มาเจอโค้ชโจ แล้วก็สิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยก็ฟังดู make sense แล้วก็เป็นไปได้ แล้วก็เป็นผู้มีประสบการณ์เนี่ยผมมองว่าการที่เราศึกษาจากคนที่มีความรู้เนี่ยทำให้เราไม่ต้องไปล้มลุกคลุกคลานเอาเองว่าปัญหาที่จะเกิดเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง ที่ผมไม่กล้าทำพูลวิลล่าเองเนี่ยเพราะว่ากังวลเรื่องปัญหาที่จะเกิดไม่ว่าจะเป็นเสียงดังเพื่อนบ้านร้องเรียนตำรวจตำรวจหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่เราไม่รู้เนี่ยก็มาหาโค้ชโจจากผู้ที่มีประสบการณ์ทำอสังหาประเภทเนี่ยมาหลายปี มันก็เป็นทางลัดที่รวดเร็ว แล้วก็ถูกต้องไม่ต้องไปเสียเวลาครับ ได้ความรู้ใหม่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็คิดว่าหลังจากจบคอร์สนี้ไปจะไปลงมือทำแล้วก็ลองหาสถานที่ที่เราคิดว่าเหมาะสมกับความต้องการของเรา แล้วก็ พัฒนาตามที่โค้ชโจแนะนำประมาณนี้ครับ